การทำธุรกิจจะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องมาจากการพูดคุยการเจรจากันระหว่างเรากับคู่เจรจาหรือเรากับลูกค้านั่นเองค่ะ ซึ่งศาสตร์นี้นะคะเป็นศาสตร์ที่สำคัญในด้านการเจรจาเพื่อให้เรียนรู้ทักษะในการที่จะนำไปถึงผลประโยชน์ในการทำธุรกิจของทั้งสองฝ่ายนะคะ ให้ได้วินวินทั้งคู่นั่นเองค่ะ ค่ะ อาจารย์สอนวิชาการเจรจาต่อรองค่ะ เป็นวิชาที่เน้นในเรื่องของการสร้างทักษะนะคะ การสร้างเทคนิคในด้านการเจรจาต่อรองค่ะ เนื่องจากการเจรจาต่อรองเนี่ยเป็นวิชาที่สำคัญนะคะในการทำธุรกิจค่ะ วิชานี้ไม่ยากเลยค่ะ เป็นวิชาที่อาจารย์เน้นเรียนสนุกนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆในห้องเรียนด้วยค่ะ น้องๆนะคะจะได้เรียนรู้การใช้เทคนิคต่างๆนะคะ การพูดการเจรจาต่อรองกับเพื่อนนะคะ ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็จะมีการจำลองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในอนาคตค่ะ ค่ะ เทคนิคในการเรียนวิชาการเจรจาต่อรองนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่น้องๆนะคะ มีความตั้งใจกระตือรือร้นนะคะ ในการเรียนและการร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆค่ะ อาจารย์นะคะ เน้นให้นักศึกษาเนี่ยเรียนรู้และนำไปปฏิบัติจริงได้ในอนาคตค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์อยากฝากไว้ค่ะ สาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ เป็นสาขาน้องใหม่ไฟแรงของคณะบริหารธุรกิจ น้องจะได้พัฒนาทักษะสู่นักธุรกิจอย่างมืออาชีพ ขอบคุณค่ะ